ยา นักแม่ยอดยายี ช่วงท้ายกับพวกเราแล้วกันนะส่งท้ายอีกสักหนึ่งผลงานเพลงกับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมเอาใจทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะนะรอบดึกมีวงผลไม้แล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็สามารถที่ไปัซื้ออาหารนะฮะอร่อยอร่อย
สวัสดีครับสวัสดีคร บ ดูต้นข้าวมานานยังเนี่ยครับว่า
มารับประทานได้แล้วกัน
ดูต้นข้าวมานานยังครับ ต้นข้าวต้นข้าว ชอบน้องตอนไหน
ดูมานานแล้วค่ะ
เพลงต่อไปนี้นะฮะขออนุญาตส่งผลงานเพลง
อ๋อ
ดูมานานแล้ว
สุดท้ายเอาใจคนเมืองกาญนิดหนึ่ง
โอ้นานแล้วชอบตอนไหน
ตั้งแต่สมัยแรกๆเลย
แล้วกันนะฮะผมกับสาวเมืองกา
โอ้โหเพลงแรกอยากรู้เพลงแรกแล้วร้องเพลงอะไรอ่ะเพลงแรกร้องเพลงอะไร
ญ
จำไม่ได้ <laughs> มันนานไง
รู้ไหม ดาวเรืองดาวลอยอ่า นี่พี่ไป
อ๋อดาวเรืองดาวลอย
ได้พี่ครับอ่าติดตามอ่าต้นข้าวมานานยังครับผม
ใช่ป่ะ
ตั้งแต่สมัยแรกป่ะ อ๋อ
นี่
จำได้ไหม
นี่
จำไม่ได้จ้ะ <laughs> อ่าวันนี้มาตั้งใจมาดูต้นข้าวโดยตรงใช่ไหม
ดาว ดาวเรืองดาวลอย ตอนต้นข้าว
โอเคครับผม เดี๋ยวแฟนๆเขาจะดูตามดู
สาวงามกาญจนบุรี
ตอนนี้ อ่า
จำได้ดีคนนี้ที่ใช้
ติดตามชมได้นะอ่าเวลาสามทุ่มต้นข้าวขึ้นเวทีนี้นะ
ไม่เจอกันนานพี่ยังคิดถึงเสมอ
อ่า จะเอาเพลงที่ประทับใจที่สุดก็สยามเมืองยิ้ม
วอนหลวงพ่อยิ้มช่วยดลใจให้เธอ
อ๋อ แต่ว่า คือเขาจะร้องไม่ได้เราวันนี้ฉันจะร้องเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์เพลง
แต่งใจให้
มันมีลิขสิทธิ์เพลงเขาจะร้องเพลง
เขา ปล่อยพี่ด้วยนะแม่แก้วตาดวงใจจะขึ้นรถไฟไปขอเธอแต่งงาน
จูบแล้วลาดาวเรืองเราลอย คืนนี้มันเป็นกายเขาจะมีของเขาอยู่นะแต่ไงก็โอเคเพราะทุกเพลงนะนะ
คิดถึงคนงามเมืองกาญจน
โอเคนะครับ
บุรีคิดถึงคนที่หัวใจของเปลี่ยวเสีย
สามทุ่มเจอกันนะครับผมกับน้องต้นข้าวนะครับผม
แม่จะลาไม่น้องที่จะขอพันตาจะยก
สวัสดีนะครับ